สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Best Bright Family นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาเคลียร์ปมดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นกับช่อง Best Bright Family นะครับ ช่อง Best Bright Family นะครับเริ่มเปิดช่องนี้ขึ้นมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ตอนเริ่มแรกนะฮะช่องนี้ก็ทำคลิป ทั่วไปนะฮะลงคลิป ทั่วไปเต้นบ้างอะไรบ้างลงคลิปชีวิตประจำวันลูกบ้างนะครับแล้วก็ มีอยู่คลิปนึงนะครับที่ลงไปเป็นคลิปที่ลูกสาวนะครับน้องไบรท์นะครับ น้องไบรท์งอนนะฮะแล้วเดินไปเห็นขวดน้ำเปล่าวางอยู่แล้วน้องก็เอาขาไปเตะขวดน้ำนะครับคลิปนั้นนะครับที่ลงไป ก็มีคนดูอยู่น่าจะ เป็นล้านวิวนะฮะแล้วก็มีคอมเมนต์นี่เยอะมากนะครับ ประมาณ สี่ห้าพัน คอมเมนต์ หรือเยอะกว่านั้นไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าคลิปนั้นมันดังอยู่ประมาณสัก สี่ห้า วันนะครับแล้วก็ เอ่อ มีคนมาคอมเมนต์ดราม่าว่าต้องเกี่ยวกับน้องว่าน้องต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดว่าเป็นเด็กก้าวร้าวมั่งอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดนะครับต้องสอนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับจน คลิปนั้นติดแดงกับ TikTok นะครับโดน TikTok แบนคลิปทิ้งไปนะครับ ต่อมานะครับพ่อก็มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสอนลูกนะฮะเวลาลูกทำอะไรผิดก็มาถ่ายคลิปแล้วก็สอนลูกนะครับ ก็มีดราม่าอีกนะครับว่า เอ่อสอนลูกแบบนี้นะครับมันเป็นการประจานเด็กหรือเปล่านู่นนี่นั่นหลายอย่างครับตอนนั้นอ่ะพ่อก็เลิก เปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่นะครับอ่ะ เปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่มาให้ลูกเล่นโทรศัพท์บ้างนะครับก็ถ่ายตอนลูกเล่นโทรศัพท์ก็เข้าไปแหย่ไปหยอกเล่นนะครับก็มีดราม่ามาอีกว่า ให้น้องเล่นแต่โทรศัพท์มากเกินไประวังจะเป็นเด็กสมาธิสั้นนะเป็นเด็กติดเกมนะนู่นนี่นั่นหลายอย่างมากครับตอนนั้นก็คือเป็น พ่อก็ไม่เข้าใจจนเลิกลงคลิปไปเลยตอนนั้นนะครับเนาะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะ อยากจะ มีชื่อเสียงอะไรกับการทำ TikTok หรอกครับเพราะว่าตอนนั้นก็ลงแค่ว่าลงเก็บไว้ดูแต่ก็มีคนมีดราม่าเนาะ เราก็เปิดสาธารณะแหละก็เราก็ต้องยอมรับในคำติชมคำดราม่านั่นแหละแต่ว่าบางคำมันก็คุกคามกันเกินไปนะครับ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมากเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ ก็เลยหยุดลงคลิปไปพักหนึ่งนะครับก็เลยต่อมาก็เลยมาลงคลิปเป็นการทายคำถามกับลูกนะฮะกับน้องเบสนะครับก็ ก็อ่ะอันนี้โอเคไม่มีดราม่านะครับแต่ว่าคลิปไม่ได้โดนนำส่งเท่าไหร่นะครับก็ไม่ค่อยมีคนเห็นอ่ะก็ลงทุก ลงคลิปก็ทุกวันนะครับแต่ก่อน จนมามีอยู่คลิปนึงนะครับเป็นคลิปที่มาเป็นดราม่าณตอนนี้นะครับเกี่ยวกับว่าเบส เติมเกมหรือไม่เติมเกมนะครับอ่าจะมาแกะจะมาคุยเรื่องปมประเด็นนี้เลยนะครับเดี๋ยวติดตามต่อในคลิปหน้านะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับ เรื่องประเด็นดราม่าที่ว่าเบสเติมเกมหรือไม่เติมเกมนะครับ แล้วเติมแล้วผิดไหม อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นดราม่ากันอยู่ตอนนี้นะครับอ่ะต้องพูดย้อนกลับไปก่อนนะครับว่า อ่าเริ่มต้นเลยนะครับ ที่พ่อลงคลิปแล้วเริ่มมีคนกลับมาเป็นกระแสอีกรอบนึงนะครับ คือ เป็นคลิปเกี่ยวกับเบสอ่าตอนนั้นพ่อพ่อทำคลิปสอนเบสนะครับว่าอ่าไม่ให้เบสไปใส่ใจกับคำ ต่างๆ นานาของคนที่มาดูถูกมาถากถางหรือมา เอ่อ มาบูลลี่เรา นะครับ ให้เราอย่าไปใส่ใจอย่าไปหัวซาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเบสเขาก็บอกว่าเหมือนกับตอนที่เบสเล่นเกมเลย อ่าเพื่อน เฟิร์ส มา มาพูดว่าเบสอย่างนั้นอย่างนี้เบสก็ไม่ได้สนใจเบสก็ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มของเบสไปเบสภูมิใจที่เบสฟาร์มแบบไม่ต้องเติมนะครับเบสเป็นสายฟรีพ่อคุยกับเบสอย่างนี้นะครับคลิปนั้นก็เลยเป็นกระแสขึ้นมานะครับคนก็เข้ามาคอมเมนต์คนเข้ามาติดตามแล้วเริ่มเป็นกระแสตั้งแต่ตอนนั้นนะครับน่าจะรู้สึกประมาณสัก ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาอะไรประมาณนี้แหละพ่อจำไม่ได้นะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ พ่อก็มาทำคลิปเกี่ยวกับว่าให้เบสแนะนำตัวละครนะครับใน ใน เกมที่เบสเล่นอยู่ว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะครับตอนนั้นนะที่พ่อเริ่มทำก็ให้เบสแนะนำตัวละครเข้าไปในเกม Blox Fruits ของเบสเสร็จสรรพปุ๊บปั๊บแล้วก็พ่อก็คุยกับเบสเรื่องว่า เราเป็นสายฟรีเราไม่เติมนู่นนี่นั่นนะครับก็มีคนมาดราม่า อีกว่า ไหนเบสบอกว่าเบสไม่เติม แต่เห็นมี Robux ตอนที่เบส สาธิตว่าจะซื้อ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยให้เพื่อนอะไรสักอย่างสุ่มผลให้เพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละครับ เออก็เป็นดราม่ากันมาก็เป็นข้อดราม่าที่ถกเถียงกันนะครับว่าเออทำไม ถึง มี Robux ได้บอกว่าไม่เติมไงโน่นนี่นั่นนะครับแต่จริงๆก็คือเบสไม่เคยเติมนะฮะเอาจริงๆเลยคือไม่เคยเติมนะครับพ่อรู้จักนิสัยลูกพ่อดีและที่สำคัญคือ เบสนะครับ อ่า ไม่เคยไปเซเว่นคนเดียวนะครับเบสไม่มีแอป Wallet นะครับเนาะใครจะบอกว่าฝากเพื่อนเติมก็แล้วแต่ที่เราจะคิดได้แล้วกันนะครับผมนะครับประเด็นดราม่ามันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ทุกคนก็มาดราม่าในประเด็นนี้นะครับโอเค อ่าแล้วก็มาต่อในประเด็นที่ว่า มีคนจะให้รหัสเบสแล้วเบสไม่เอาเพราะอะไรเพราะเบสบอกว่า อ่าเบสมีความสามารถที่จะเล่นเองแล้วฟาร์มด้วยตัวเองจะมีความภูมิใจมากกว่า ถ้าคนอื่นมาให้มันไม่มีความภูมิใจนะครับก็ขอบอกไว้เลยนะครับถ้าใครไปเล่นแล้วเจอ เบสหรือไปเจอรหัสใครที่มันเหมือนเบสหรือเป็นเบสหรือแต่ไม่ใช่เบสหรือเปล่ายังไงไม่รู้แต่ขอรหัสนะครับเบสไม่เคยขอนะครับเพราะนี้พ่อ พ่อการันตีได้นะครับเพราะพ่อเป็นคนสั่งเองว่าห้ามขอนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นขอไม่รู้นะครับเนาะ หรือใครมาขอให้รหัสนี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้รับเนาะ เออให้รหัสให้อะไรที่พ่อกับเบสไม่รับนะครับ เพราะว่าเอ่อเล่นเพื่อความสนุกนะครับ เล่นเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะครับ ไม่ได้เล่น อะไรจริงจังขนาดนั้นนะครับ ผมเนาะรหัสที่เราจะให้เอาไปให้คนอื่นก็ได้นะครับ คนที่เขาอยากเล่นจริงๆจังๆนะฮะคนเขาอยากมีรหัสที่เขาไม่ไม่อยากจะฟาร์มเองเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เข้ามาติดตามกันนะฮะมาพูดคุยกัน วันนี้ก็เคลียร์ปม กระแสดราม่านะครับ เท่านี้แหละนะครับ เพราะว่าก็ไม่อยากให้ เป็นดราม่ากันเยอะนะครับ ก็คลิปนี้ที่ลงมาก็เป็นคลิปที่พ่อหัดเล่น Free Fire นะ หัดเล่น Free Fire นะครับ ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ เออยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวพ่อจะมา stream Free Fire อีกทีนึงแล้วกันเนาะพ่อขออนุญาตหัดเล่นก่อน เพิ่งเล่นวันนี้วันที่สองเองนะครับ